ดักแด้ครับดักแด้ ดักแด้นะครับดักแด้ ดักแด้ครับดักแด้ไม่ใช่กับข้าวนะ
ไม่ใช่กับข้าว
กับข้าวครับกับข้าวอันนี้ดักแด้ครับดักแด้ เสียงมันจะเป็นไง
หมดแล้วออกหมดแล้ว
กรอบกรอบ
จ้ะ
กรอบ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 
เอาไปเปรียบเทียบกัน
ชาเอาอันนั้นมาเอามันนั้นมาดู กรอบกรอบ
อันนี้ชื้นๆ
อันนั้นมันอยู่กับพื้นหรือเปล่า
ใช่
นี่ เราลองวาง
วางตรงไหนนี่
อย่าพึ่งเอา อันนี้มาใส่
เอามา
อันนี้ดีกว่านี่อ่ะอันนี้ไปตักมา อ่ะไปตักมาเอาไปใส่มา ดักแด้ครับดักแด้ ดักแด้นะครับดักแด้อันนี้ คือแมลงวันลาย ที่มันเป็นตัว อ่อนมาก่อน แล้วก็โตมาจน เข้าสู่วัยที่เป็นดักแด้ พอเป็นดักแด้ปุ๊บ เขาก็จะ
เดี๋ยวตะโปะ
สาเหตุที่เหลือแต่ปอกเพราะอะไรเพราะว่าเขานี่ไง
ตัว
ใช่เขาถอดฝัก เขาออกจากดักแด้
จ้ะ
ถูกไหม ก็คือ จากตัวหนอน จากไข่ไปเป็นตัวหนอนก่อน
มาเป็น
นะ
จ้ะ
จากไข่เนี่ย พอเขาวางไข่ เอางี้ก่อนเอาเริ่มจาก
เอาไข่นู้นมาดูเฮีย
เอาไข่มาเอาไข่มาเอาไข่มา เอาไข่มา เดี๋ยวจะได้เข้าใจทำความเข้าใจ
เอามากินไข่มาดิ ไข่นาทีขูดออกมา
พอวางไข่ ตัวบินน่ะตัวบินเนี่ยตัวบินบินอย่างเงี้ยมีชีวิตอยู่5วันเอานะเอาทีเริ่มนะ
อ่า
ตัวบินแบบเนี้ยมีชีวิตอยู่5วัน
จ้ะ
จับคู่วางไข่
จ้ะ
พอวางไข่เนี่ยวางไข่แบบนี้ พอวางไข่ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นตัวเนี่ยนี่กลายเป็นตัวละ4วันวางไข่4วัน ก็จะ ฟัก ออกจากไข่กลายเป็นตัวนี่นะเนี่ยเดินแล้วเนี่ยเดินเลยเดินเต็มเลยเนี่ย
จ้ะ
เข้าไปดูใกล้ๆ ออกจากไข่กลายเป็นตัว ลองซูมดู
นี่ตรงนี้จะเห็นชัด ตรงมุม
ตรงที่เดินน่ะตรงที่เดินเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเห็นเนี่ยเห็นเดินเนี่ย
จ้ะ
ยุบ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 เดินเล็กมากเล็กกว่าเส้นผม1 กรัมมีอยู่ เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะวางนี่ก่อนวางนี่ก่อน ไข่1 กรัม เนี่ยไข่เนี่ย ไข่1 กรัม ไข่แมลงวันลาย1 กรัมเนี่ย จะกลายเป็นหนอน ไข่แมลงวันลาย1 กรัมเนี่ยจะกลายเป็นหนอน2 กิโล ประมาณ2 กิโลกว่า กลายเป็นหนอน2 กิโลกว่า เอานี้ออกหน่อย ไข่แมลงวาย1 กรัมกลายเป็นหนอน2 กิโลกว่า แล้วก็ ประมาณนี้ ไข่แมลงวาย1 กรัมกลายเป็นหนอน2 กิโลกว่า หนอน2 กิโลก็เป็นตัวประมาณ10,000 กว่าตัว ไอ้นี่มีประมาณเนี่ย100 กรัมหรือ100 กว่ากรัม ก็เป็นหนอนประมาณสัก200 กิโล200 กิโลก็200,000 2 ล้านตัว นี่น่าจะมีหนอนเป็นล้านตัวในนี้
เต็มมุงอะ
มีหนอนเป็นล้านตัวเพราะฉะนั้น เป็นตัวบินแบบนี้ 4-5 วันจับคู่วางไข่ วางไข่4 วัน พอออกจากไข่ตรงนี้4 วันกลายเป็นตัว อ่อนพอเป็นตัวอ่อนปุ๊บ1 เดือนเข้าดักแด้ อยู่เป็นดักแด้อย่างนี้อีก20 วัน
20 วัน
เป็นดักแด้อย่างเงี้ย20 วันแล้วก็ถอดตัวออกมาบิน เนี่ยออกจากดักแด้มาตรงนี้ก็จะกลายเป็นเปลือกเปล่า ตัวแมงวันนี้ก็ออกไปบินแมงวันลายเนี่ย บินแล้วก็ไปวางไข่จับคู่วางไข่5 วันวนกันอยู่อย่างนี้
จ้ะ
ตัวนี้ เอาไปให้ไก่ตีผง ตัวนี้ เอาไปให้ไก่ตีผงเอาไปรวมกับ
อาหาร
ไอเปลือกปู
ปูกุ้ง
หัวกุ้งเปลือกปูกระดองเอ้ยหัวกุ้งเปลือกกุ้งกระดองปูก้ามปู
จ้ะ
ตีผงพวกนั้นย่างไฟก่อนให้กรอบ
จ้ะ จ้ะ
ก็ตีเข้ากัน แล้วทีนี้ ตัวนี้ก็เอากลับไปใส่ในอาหาร
จ้ะไปในอาหาร
ใส่ในอาหารตัวนี้ก่อนจะ
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลย
ก่อนจะวางไข่เขาก็เราต้องเตรียมอาหารล่อเขาก่อน
ใช่
เพื่อที่ให้เขาไป ไข่อยู่บนอาหารนั้นแต่ถ้าไข่ลงอาหารเลย
จ้ะ
จะแยกอย่างนี้ไม่ได้ต้อง ล่อให้มันไข่ใน
ไม้
ล่อให้มันไข่ในไม้แบบนี้ ตัวบิน ต้องเตรียมไม้แบบนี้ แล้วก็เอาอาหารใส่ กระมังวางไว้ในตะกร้าหรือก็ปิด ด้วย เน็ตหรือตาข่ายเพื่อไม่ให้ตัวบินเนี่ยลงไปในอาหารให้มาไข่บนนี้แทน เนี่ยให้หย่อนตูดลงในนี้ไข่ก็อยู่ในนี้ นี่ไข่อยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในนี้ ที่เห็นเหลืองๆขาวๆนั่นคือไข่แล้วเราก็เก็บไข่ไปฟักไข่อยู่เงี้ย4 วัน 4 วันก็กลายเป็นตัว ตัวนี้ก็เราไปใส่ในอาหาร เดือนหนึ่งก็
เป็น
เป็นดักแด้โตแบบนี้อยู่ดักแด้นี่20
ดักแด้
วัน 20 วันออกจากดักแด้มาบินแบบนี้ แล้วไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็นเปลือกเป็นปอกก็เอาไปตีผงให้อาหารไก่ ตัวนี้พอบินแล้ว 4-5 วันจับคู่วางไข่ก็แห้งตายแบบนี้ก็ตีผงเป็นอาหารไก่เหมือนกัน โอเคเทคนิค วนเวียนวงจรชีวิตง่ายๆนะครับ